42 ครับ เป็นการถามเกี่ยวโครงสร้างที่ใช้ในการแลกเปลี่ยนแก๊สของสิ่งมีชีวิตต่างๆนะ มาดูครับว่า choice ไหนเนี่ยที่จับคู่ได้ถูกต้องครับ choice แรกบอกว่า A คือไส้เดือนดิน A เขาบอกว่าใช้อะไรครับ ใช้เซลล์บริเวณผิวหนังในการแลกเปลี่ยนแก๊สใช่ไหมอันนี้ก็ถูกต้องเลยนะครับ ไส้เดือนดินใช้เซลล์บริเวณผิวหนังในการแลกเปลี่ยนแก๊สได้ครับ จะเห็นว่ามันมีเส้นเลือดนะครับมาหล่อเลี้ยงตรงบริเวณแถวผิวหนังใช่ไหมแต่ตัวเส้นเลือดเองเนี่ยไม่ใช่ส่วนที่จะไปแลกเปลี่ยนแก๊สโดยตรงนะ มันต้องมีการเอาแก๊สเนี่ยครับให้ไปผ่านเนี่ยบริเวณเซลล์แถวผิวหนังก่อนครับ แล้วแก๊สเนี่ยถึงสามารถแพร่ออกไปสู่ภายนอกได้ อาศัยนะครับผิวหนังเนี่ยเป็นตัวกลางนะในการแลกเปลี่ยนแก๊สครับระหว่างภายนอกกับภายในของร่างกายครับ ไม่ใช่ตัวเส้นเลือดโดยตรงนะ เส้นเลือดเนี่ยครับจะถัดเข้ามาอีกขั้นหนึ่งครับโอเคไหมเส้นเลือดเนี่ยมีการปล่อยคาร์บอนไดออกไซด์ไปทางเซลล์บริเวณผิวหนังก่อน แล้วเซลล์บริเวณผิวหนังเนี่ยครับถึงจะเป็นตัวที่ปล่อยคาร์บอนไดออกไซด์ออกไปจากร่างกายจริงๆครับ เวลารับออกซิเจนเข้ามาก็เหมือนกันครับ เซลล์บริเวณผิวหนังเนี่ยจะเป็นส่วนที่รับออกซิเจนเข้ามาก่อนนะ แล้วค่อยเป็นการถ่ายครับออกซิเจนเนี่ยเข้าสู่เส้นเลือดอีกทีหนึ่ง จะเห็นว่าตัวกลางจริงๆนะครับที่สัมผัสกับผิวภายนอกเนี่ยแลกเปลี่ยนกับพื้นผิวภายนอกจริงเนี่ยมันคือเซลล์บริเวณผิวหนังครับไม่ใช่ตัวเส้นเลือดนะ เส้นเลือดเนี่ยประโยชน์หลักๆของมันคือมีส่วนช่วยในการลำเลียงไปยังส่วนต่างๆเฉยๆครับแต่ว่าไม่ใช่ตัวที่เข้าไปแลกเปลี่ยนแก๊สโดยตรงครับ อันนี้ก็รู้ไว้ด้วยนะครับ เซลล์บริเวณผิวหนังเนี่ยเป็นส่วนที่ใช้ในการแลกเปลี่ยนแก๊สโดยตรงของพวกไส้เดือนดินนะ choice แรกก็ถือว่าถูกเลยครับ ทีนี้มาดู choice อื่นทำไมถึงผิดครับ choice 2บอกว่า B คือลูกอ๊อด ลูกอ๊อดเนี่ยยังไม่ถึงขั้นใช้ผิวหนังและปอดเป็นโครงสร้างหลักในการแลกเปลี่ยนแก๊สนะ โครงสร้างหลักจริงๆมันคือส่วนของเหงือกครับหรือว่า gill ตรงนี้นะ ปอดเนี่ยครับยังไม่สามารถใช้งานได้อย่างเต็มที่นะครับไม่เหมือนตอนที่เป็นกบเป็นตัวเต็มวัยแล้วครับตอนเป็นกบเป็นตัวเต็มวัยแล้วเนี่ยใช้ผิวหนังและปอดจริงครับแต่ว่าตอนเป็นลูกอ๊อดเนี่ยหลักๆต้องอาศัยเหงือกในการแลกเปลี่ยนแก๊สนะอันนี้ก็ถือว่ายังไม่ถูกนะครับ ต่อมาข้อ 3 บอกว่า C คือพารามิเซียม พารามิเซียมใช้แวคิโอหรือเปล่าครับพารามิเซียมเนี่ยมันมีชื่อเฉพาะของแวคิโอมันใช่ไหมคือ contractile vacuole ครับอันนี้ไม่ได้มีหน้าที่ในการแลกเปลี่ยนแก๊สครับแต่มีหน้าที่ในการรักษาสมดุลน้ำไอการแลกเปลี่ยนแก๊สเนี่ยของพวกสิ่งมีชีวิตเซลล์เดียวทั่วไปครับก็สามารถแลกเปลี่ยนแก๊สผ่านเยื่อหุ้มเซลล์ได้โดยตรงเลยครับไอตัว contractile vacuole เนี่ยหน้าที่ของมันคือการช่วยในการรักษาสมดุลน้ำเฉยๆนะไม่ได้เกี่ยวข้องกับการแลกเปลี่ยนแก๊สครับอันนี้ก็ถือว่าผิดนะครับควรจะเป็นเยื่อหุ้มเซลล์ครับสำหรับพวกโปรโตซัวพวกสิ่งมีชีวิตเซลล์เดียวแบบนี้นะ ต่อมาครับ D คือนก นกใช้ถุงลมหรือเปล่า นกมีถุงลมครับ แต่ถุงลมเนี่ยหน้าที่มันคือการช่วยสำรองอากาศครับ แต่ว่าไม่ได้มีส่วนเกี่ยวข้องในการแลกเปลี่ยนแก๊สนะ อันนี้ก็เน้นไว้นะครับ เห็นไหมถุงลมเนี่ยครับมีด้านหน้าตรงนี้ครับ แล้วก็ด้านหลังตรงนี้นะ ไอ้ส่วนเนี้ครับช่วยนกเนี่ยมันสามารถมีการหายใจได้เหมือนกับว่าหายใจได้ 2 รอบครับ ในวงจรหนึ่งเนี่ยสามารถหายใจได้ 2 รอบครับเอาออกซิเจนเนี่ยมาใช้ได้ค่อนข้างเยอะนะ แต่ว่าไอ้ส่วนของถุงลมไม่ได้มีส่วนเกี่ยวข้องในการแลกเปลี่ยนแก๊สครับ มันจะมีลักษณะคล้ายๆกับการสำรองอากาศเพื่อให้สามารถหายใจได้ 2 รอบเฉยๆครับ ไม่ได้เกี่ยวข้องกับการแลกเปลี่ยนแก๊สนะ อันนี้ก็ตัดออกเหมือนกันครับ ส่วนข้อ5ครับบอกว่า E คือหอยทาก หอยทากใช้ท่อลมหรือเปล่า ไม่ใช่ครับ ท่อลมเป็นของแมลงจริงไหมหอยทากเองเนี่ยครับก็มีส่วนของปอดอยู่นะ แต่ว่าไม่ได้ใช้ท่อลมครับ ท่อลมเป็นของพวกแมลงครับในการช่วยสามารถเอาแก๊สออกซิเจนเนี่ยเข้าสู่ร่างกาย แล้วไปหล่อเลี้ยงเนื้อเยื่อต่างๆได้โดยตรงครับโอเคไหมระบบท่อลมพบได้ในแมลงนะครับ แต่ว่าหอยทากเนี่ยสามารถใช้ปอดได้เลยครับ ข้อนี้ก็เป็นการถามประเด็นพื้นฐานทั่วไปนะครับ ยังไม่ได้ออกคำถามได้ซับซ้อนเท่าไหร่นะ ตรงไปตรงมาครับสำหรับข้อนี้ก็ลองไปทบทวนกันดูนะครับ โครงสร้างต่างๆเนี่ยอยากให้จำได้นะครับว่าสิ่งมีชีวิตแต่ละตัวอาศัยอะไรเป็นโครงสร้างหลักในการแลกเปลี่ยนแก๊สนะ สำหรับน้องๆที่กำลังมองหาคอร์สเรียนชีววิทยาออนไลน์ ไม่ว่าจะเป็นคอร์สที่เรียนเพื่อสำหรับการเสริมเกรดภายในโรงเรียน หรือการเรียนเพื่อเตรียมสอบคัดเข้ามหาลัยในสนามสอบหลักต่างๆ และการเตรียมสอบคัดเข้าค่ายสอวน สามารถเข้ามาดูรายละเอียดคอร์สที่แฟนเพจ BioCover ครอบคลุมทุกอย่างในชีวะ ม.ปลาย ถ้ามีข้อสงสัยเกี่ยวกับคอร์สสามารถเข้ามาถามทาง inbox ของเพจได้เลยนะครับ หรือว่าสอบถามทาง Line ก็ได้ครับ add มาที่ Line ID BioCover นะครับ